ใช้ไม่ได้ไปไหนไป คาร์ลอส อุ้ย
ฉันนับถือจริงๆ ยอมรับในความดื้อด้านของเธอเลย
โรเจอร์กระโดด
แต่เกรงว่าเกมของเราคงจะจบลงตรงนี้
แกคิดว่าเรื่องนี้จบแล้วงั้นเหรอ
ฟิว ไปทางไหนกันเนี่ย อุ้ย ตกใจ เดียวตายไหมเนี่ย ไอ้นี่มันอืดด้วย ทำไมไฟดับแต่ข้างนอกใช้ไฟได้งง